สวัสดีวันฟ้าคลึ้มครับ วันนี้วันเสาร์ที่แปดกรกฎาคม วันที่ฟ้าครึ้มๆฝนกำลังจะตก ตอนนี้ทุเรียนของเราก็ อยู่ในระยะใบสองนะครับ ใบหนึ่ง แปลงนี้แต่งโหดนิดนึงนะใบหนึ่งก็ ออก ค่อนข้างแก่ไปแล้วแต่ก็ถูกเพี้ยจอ ทำลายไปบ้างนะครับเหมือนกันนะ ตอนนี้ใบสองก็เริ่มมาแล้วนะครับ สองเริ่มมาแล้วเป็นระยะใบดาบแล้วเริ่มกลางแล้วก็มีนะครับ ก็ไม่ได้สวยร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ ไม่ได้สวยร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มีถูกเพลี้ยแมลงทำลายบ้างเพลี้ยจักจั่นปีนี้รุนแรงจริงๆนะครับ นี่อันนี้ร่องรอยของชุดที่ ลักลั่นออกมาก่อนหน้านะฮะก็ถูกจักจั่นจัดการไป นะครับ ก็ต้องเพิ่มความถี่ในการ ฉีดยาเพิ่มขึ้น นะฮะ ลดจำนวนรอบวันลงมา ตอนนี้เหลือไม่เกินเจ็ดวันนะครับ ก็ยังมีร่องรอยการ ถูกทำลายอยู่บ้างนะฮะนี่ขนาด ฉีดไม่เกินหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับ นะฮะ มีอาการหยิกๆบ้างก็ถูกทำลายบ้างนะครับ ก็ไม่ ไม่ได้มากมายอะไรนะครับถือว่า แบ่งกัน เพี้ยหอยไม่มีนะครับ ไม่มี ก็เดี๋ยวอันนี้ฉีดยาไปเมื่อวันที่สี่นะครับเดี๋ยวกะว่าไม่ วันที่สิบหรือสิบเอ็ดนี้จะเอาอีกละไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะต้องฉีดอีกสักรอบหนึ่ง ไม่ไว้ใจนะครับ อันนี้ พี เอช ก็อยู่หกกว่าๆนะ เดี๋ยวขอดูละรากกันนิดนึงนะ แหวกดูรากกันนิดนึง โอเค รากก็เดินขาวดีอยู่นะครับ นะ นี่ นี่เลย โอเค รากก็เดินขาวดีอยู่นะ รากกับใบก็จะมาพร้อมกันนะครับนะ ก็ แต่ก่อนหน้านี้อย่างที่บอกนะครับว่าเรา ใส่ปุ๋ยดูแลรากก่อนนะครับผมใช้สูตรแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสิบห้า ศูนย์ ศูนย์เนี่ยอัตราส่วนเจ็ดต่อสามนะครับ ใส่ไปต้นละหกขีดตอนนั้นนะ ก็ ดูแลรากก่อนแล้วถึงมาตัดแต่งกิ่งแล้วก็ฉีด กระตุ้นใบทีหลัง นะครับสูตรปีนี้ทำอย่างนั้นนะครับ ภาพรวมก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ใบสองนี้นะครับ เราก่อนหน้านี้ตอนปลีมาผมใส่ สิบห้า ห้า ยี่สิบ บวก สิบห้า ศูนย์ ศูนย์ ไป นะครับ สิบห้า ห้า ยี่สิบ บวก สิบห้า ศูนย์ ศูนย์ ใส่ไปต้นหนึ่งก็ประมาณ ห้าขีด นะครับรวมๆกันแล้วให้ ใส่ห้าขีด สลับกับปุ๋ยอินทรีย์ นะ สลับกับปุ๋ยอินทรีย์ เดือนละครั้งนะครับ อันนี้ก็ทำใบสองให้ เขียวเข้มนะ ภายในเดือนสิงหานะครับแล้วเดี๋ยวมาลุ้นว่า จะมีช่วงเวลาเหมาะๆให้กับ การลงสารหรือไม่นะครับ ที่เห็นเขียวอ่อนนะเนี่ยอันนี้ผมถือว่าเป็น ปลายของใบหนึ่งนะ เป็นใบหนึ่งชุดหลัง เพราะว่า ใบสองผมจะนับชุดนี้ ชุดที่เป็น ใบกลางมาเนี่ยอันเนี้ยนะ นี่ขนาดฉีดยานะก็ยังมี ร่องรอยถูกเพี้ยทำลายเหมือนกัน นะครับมีตัวมั้งไหมเนี่ย <laughs> โอเค ก็ ใบนี้ไม่มีนะครับแต่เท่าที่สังเกตก็พอมีอยู่บ้างนะยังเหลือจักจั่นอยู่บ้าง นานๆเห็นตัวหนึ่งนะครับ จะให้หมดทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คงจะเป็นไปไม่ได้เนาะ แต่ว่าภาพรวมมัน ดูใช้ได้ก็โอเคละ นะครับนะ โอเคครับผมก็อัปเดตสถานการณ์นะครับ สำหรับรอบการผลิตรอบใหม่ของเรา นะ พยายามเตรียมใบให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ ดูแลดิน ปรับ พี เอช อย่าให้เป็นกรด ก็จะช่วย ลด เรื่องของเชื้อโรคเชื้อราไปได้ นะ ปีนี้แต่งค่อนข้างโปร่งเลยนะครับ แต่งค่อนข้างโปร่งนะ โอเคก็อัปเดตไว้เท่านี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ